วันนี้ผมจะมา เล่า เรื่องรายได้ให้ฟังนะ บางคนบอกว่ามาทำงานอิสราเอลทำไมบางคนได้ 90,000 บางคนได้แสน ก็คือ 9,000 10,000 นั่นแหละ ตีไปซะว่า 1,000 เท่ากับ 10,000 ไทยนะ โดยประมาณ บางคนได้ 9,000 บางคนได้แสน บางคนได้แสนอัพนะ คือผมอยากบอกว่าแต่ละนายจ้างมันไม่เหมือนกันนะ มันจะต่างกันที่ค่าแรงนะครับ ค่าแรงต่อชั่วโมงนะครับ คือ 1 ชั่วโมงเนี่ย บางที่ได้ค่าแรงตามกรม 32 ตอนนี้ปรับเป็น 34 แล้ว แต่บางที่ก็ยังอยู่ที่ 22 22 คือ 22 เชเกลนะครับ คือตีไปว่า 22 23 24 เนี่ย 22 23 24 บางที่ยังได้ประมาณนี้ ซึ่ง 1 เชเกลเท่ากับประมาณตีไปถ้วนๆคือ 9 บาทไทยนะครับ ถ้าทำงานชั่วโมงหนึ่งแล้วได้ 32 หรือ 34 บาทเนี่ย คือคิดดูแล้วคูณ 9 ไปมันจะเป็นเงินไทยนั่นแหละ คือชั่วโมงการทำงานมันต่างกัน แล้วก็คือเวลาทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ย เอาแค่ว่า 8 ชั่วโมงเนี่ย ได้ค่าแรงน้อยคือชั่วโมง 22 กับค่าแรงมากชั่วโมง 32 เนี่ย มันก็ต่างกันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เวลาหลังจาก 8 ชั่วโมงอีก มันจะเป็นตัวคูณของ O แล้ว มันจะเป็น OT แล้ว บางที่ที่เป็นนายจ้างเอกชนหรือโมชาฟเนี่ย บางที่ก็จะไม่มีแบบ O ขั้นบันไดนะ คูณแบบ 1 ชั่วโมง O แรกหลังจาก 8 ชั่วโมงไปเนี่ย เป็นชั่วโมงที่ 9 หรือ 10 อะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นจาก 32 ปรับเป็น 30 38 หรือชั่วโมง O ที่ 2 ขึ้นไปอาจจะเป็น 40 เนี่ย บางที่อาจจะเป็นขั้นบันไดมันก็เลยดูเยอะนะครับ เวลาคิดเงินออกมาเป็นเดือนมันก็เลยดูเยอะ แต่ถ้าบางที่เนี่ยอย่าง 25 ตลอดสายเนี่ยก็คือปกติ 8 ชั่วโมงก็ได้ 25 แล้วก็คูณไป 8 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วก็หลังจาก O ก็สมมติ O 3 ชั่วโมงก็คูณไป 25 เห็นไหมมันไม่มีการขั้นบันไดนะครับ มันไม่เหมือนคิบุตนะครับคิบุตที่เป็นงานรัฐเนี่ยเขาคูณให้ตามขั้นบันได แล้วก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็ให้ แต่ เขาก็ให้แต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วทำงาน OT อีกเขาก็ให้คูณ 2 คูณ 3 นะครับ อย่างโมชาร์ปหรือว่าเอกชนเนี่ยส่วนมากถ้าใจดีหน่อยก็จะให้ 2 ถ้าส่วนมากเลยคือ มันจะไม่ได้คูณ 2 หรอกมันจะได้ 1 ชั่วโมงปกติทำงานเอ้ย1วันทำงานของปกติแค่นั้นนะครับ แล้วก็ค่าแรงมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะเรื่องโมชาร์ปกับคิบุตนะครับ ส่วน โมชาร์ปเนี่ยโมชาร์ปหรือว่าเอกชนเนี่ยก็คือ อย่างที่บอกเนี่ยแหละชั่วโมงน้อยเนาะก็สงสารกันเหมือนกันชั่วโมงน้อยแล้วมาคูณแบบไม่มีขั้นบันไดอีก แล้วก็บางที่ชั่วโมงแล้วตายตัวตลอดสายอีกต่างหาก คือ1ชั่วโมงนึงเนี่ยคือทำงานตายตัวแบบตลอดสายยาวไปเลยจนถึง OT เย็นค่ำอะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่ที่นะครับบางที่ก็นายจ้างเคี่ยวเข็นไม่เหมือนกัน บางที่ก็ดุด่าตะคอกไม่เหมือนกัน ก็แตกต่างกันอีก แต่บางที่ก็สงสารก็คือแบบช่วงหน้าร้อนก็คือทำแค่ 8 ชั่วโมง พอหลังจากนั้นก็ ถ้าจะทำโอต่อก็ไปโรงงานเย็นหรือโรงงานค่ำหรือว่าเก็บผลผลิตตอนเช้าแล้วตอนบ่าย 2บ่าย3ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นเข้าโรงแพ็คประมาณนี้โรงแพ็คมันก็มีแอร์เนาะก็เป็นหลังคามุงอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำงานแบบไม่ร้อนได้ประมาณเนี้ยนะนี่แหละคือความแตกต่างของค่าแรงแต่ละที่ของอิสราเอลนะใครมาก็คือ เราไม่ต้องไป จดเครื่องคิดเลขเราไม่ต้องไปคิดกดเครื่องคิดเลขนับเลยว่า เดือนนี้จะจ่ายหนี้บ้านเดือนนี้จะจ่ายงวดรถเดือนนี้จะจ่ายงวดหนี้ธกสอะไรต่างๆ คือบ่ต้องกดไปคิดเลยครับบ่ต้องกดคิดเลย คือมาให้มันได้ก่อนเฮ็ดงานให้มันเบิ่งก่อนมันเป็นไงมันดีบ่น่ะ ถ้าเฮาวาดฝันมาตั้งแต่แรกปุ๊บเนี่ยถ้ามาเจอแบบหม่องที่มันแบบ ผิดหวังมันจะไอ้หม่องที่บ่ดีมันจะแบบ มันจะ fail นะพยายามแบบ ต้องเตรียมใจมาหลายๆ มันเกินร้อยนะครับ อิสราเอลโอเค ตามนั้นก็คลิปนี้ก็ บรรยายให้ฟังเท่านี้เด้อ